ปวดเอวแบบไหนสงสัยเป็นโรคไตครับ สวัสดีครับกลับมาเข้าไปแข่งกับนายแพทย์อนันต์ท่าสืบงานหรือหมอซันหรือหมอฝังเข็มนะครับคลิปนี้ครับหมอจะนำปวดเอวแบบไหนที่คุณสงสัยว่าคุณอาจจะเป็นโรคไตนะฮะอ่าอาจจะเป็นโรคไตนะครับนะถ้าใครชอบคลิปนี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์แบ่งปันให้คนอื่นด้วยนะครับและเป็นการที่คุณพลาดคลิปดีครับสำหรับใครที่ช่องของ YouTube คุณสามารถกด subscribe ที่หมอซันหมอฝังเข็มสำหรับที่ Facebook คุณสามารถกดตามที่ดรซันหรือหมอซันนะครับโอเคนะคลิปนี้ก็คือมาจากคำถามทาง inbox ที่ผ่านมาทางบ้านครับหมอซันครับสงสัยมากเลยครับว่ามีปัญหาเรื่องการปวดหลังครับโอเคครับปวดหลังไม่ใช่กล้ามเนื้อครับปวดหลังไม่ใช่ทับเส้นครับเช็คก็หมดแล้วและปวดหลังแบบไหนครับหมอซันที่เป็นสงสัยว่าเป็นโรคไตคลิปนี้มีคำตอบครับวิธีการอย่างนี้ครับจริงๆแล้วโรคการปวดหลังเนี่ยเป็นอันที่มันเยอะแยะมากมายก่ายกองมากนะโดยส่วนใหญ่เราคุณต้องเข้าใจนะว่าการปวดหลังมันเกิดจากอะไรได้บ้าง อ่าปวดหลังเกิดจากโดยส่วนใหญ่มันจะเปิดจากด้านหลังถูกไหมมันส่วนใหญ่เป็นจากกล้ามเนื้อถูกไหมครับนะเป็นกล้ามเนื้อเสียบคุณจะก้มของหนักยกของหนักนะแล้วคนที่เป็นหนักมากเป็นมากๆเป็นหน่อยอาจจะเป็นลักษณะของกระดูกทับเส้นประสาทอาจจะมีการปวดหลังล้าลงขาอาจจะมีการชาอาจจะมีอ่อนแรงอันนี้คือเป็นปวดลักษณะทับเส้นแล้วโรคไตมันสังเกตยังไงอ่ะโรคไตโรคไตในที่นี้ฟังก่อนนะฮะโรคไตในที่นี้ของหมอซันไม่ใช่ภาวะเรื่องของไตเสื่อมเป็นภาวะเรื่องของกรวยไตอักเสบครับไตเสื่อมผมบอกก่อนนะว่าคนส่วนใหญ่ที่เป็นไตเสื่อมไม่มีอาการครับคุณจะไม่ได้ปวดหลังไม่ได้ปวดเอวครับโดยส่วนใหญ่ไม่มีอาการนะนะเพราะส่วนใหญ่เป็นไตเสื่อมมันจะค่อยๆไปถูกป่ะคุณจะตรวจวัดได้จากเรื่องของผลเลือดดูค่าเรื่องของครีเอตินีนนะหรือเรื่องค่าอัตราการกรองของเสียของไต นึกภาพป่ะถ้าอยากจะรู้ว่าคุณเป็นไตเสื่อมหรือเปล่าไปตรวจครีเอตินีนแต่สิ่งที่สำคัญอันหนึ่งก็คือเรื่องของกรวยไตอักเสบครับเมื่อวันนี้ผมจะพูดในแง่ของลักษณะของกรวยไตอักเสบซึ่งอาการนี้ฮะมันเป็นอาการปวดหลังปวดเอวที่สงสัยเป็นโรคไตและคุณต้องรีบไปโรงพยาบาลทันที ขอเน้นนะครับคุณต้องรีบไปโรงพยาบาลทันทีเพราะมันไม่ใช่แค่กล้ามเนื้อธรรมดามันเป็นลักษณะของกรวยไตอักเสบการที่คุณปล่อยให้ไตอักเสบของคุณมันเกิดขึ้นคุณอาจจะมีภาวะติดเชื้อเข้าสู่กระแสเลือดได้ถ้ารักษาไม่ทันท่วงทีอันตรายมากๆครับอ่ะวิธีการสังเกตครับมีประมาณสามอาการนะอันที่หนึ่งครับคุณจะมีภาวะปวดเอวอันแน่นอนต้องมีปวดเอวแน่นอนอยู่แล้วถูกไหมก็คือปวดเอวช่วงตรงนี้นะครับนะปวดเอวช่วงนี้นะครับนะและคุณจะมีการปวดเอวร่วมกับมีไข้ครับอ่าคุณจะมีอาการปวดเอวร่วมกับมีไข้ครับอ่าโอเคไหมถ้าคุณมีไข้หนาวสั่นมีการปวดเอวด้วยอันนี้คุณสงสัยแล้วคุณอาจจะเป็นเพราะปวดเอวที่เป็นจากโรคไตที่เป็นลักษณะของกรวยไตอักเสบก็เป็นไปได้อ่าอันที่สองครับวิธีการเช็คครับสมมติคุณปวดเอวอยู่คุณเอามือของคุณฮะเคาะ ไปที่เบาๆช่วงเอว ภาษาการแพทย์เรียกว่า ซี วี เอ tenderness นะก็ประมาณว่าเคาะไปตรงนี้แล้วมีการสะดุ้งมีการเจ็บแบบแบบแบบเจ็บแบบเจ็บแบบโคตรเจ็บเจ็บแบบเจ็บมากอ่ะนะนะอันนี้เราก็จะสงสัยว่าคุณมีภาวะติดเชื้อในไตเกิดขึ้น นี่ครับว่าเพราะไตปุ๊บกระเทือนแล้วสะดุ้งเจ็บมากนะนะภาษาทางการเรียกว่า ซี วี เอ เป็นการลักษณะของท่าของการตรวจของคุณหมอที่เขาจะตรวจคนไข้เวลาที่สงสัยว่าเป็นลักษณะของกรวยไตอักเสบ โอเคไหมโอเคไหมงั้นลองเคาะลองเคาะที่หลังของคุณดูว่ามีหรือเปล่านะเมื่อกี้ข้อที่หนึ่งกันเลยครับคุณจะมีว่าปวดเอวร่วมกับมีไข้แล้วก็มีการหนาวสั่นหนาวสั่นจริงๆนะต่อให้คุณกินยาพารามันก็ยังหนาวถึงแม้ว่าไข้คุณจะลงนะนะครับอันที่สองคือเคาะแล้วเจ็บอันที่สามครับโดยส่วนใหญ่ครับคุณอาจจะมีภาวะร่วมครับอย่างเช่นครับคุณจะมีว่าปัสสาวะแสบขัดครับคุณอาจจะมีภาวะปัสสาวะบ่อยครับคุณอาจจะมีปัสสาวะและอาจจะมีอะไรเม็ดออกมาเป็นกับปัสสาวะก็ได้ อ่านี่ครับส่วนใหญ่เป็นพวกที่เกิดจากการติดเชื้อใช่ไหมมีเชื้อโรคอยู่เวลาฉี่ก็แสบขัดถ้าเป็นผู้หญิงนะโดยส่วนใหญ่มันจะมีภาวะติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะก็คือในกระเพาะปัสสาวะเป็นหลักแต่ถ้าเป็นผู้ชายบางทีก็จะพบได้นะ คือมีภาวะนิ่วในไตเกิดขึ้น อ่านิ่วในไตนี่เป็นพบสาเหตุได้พบค่อนข้างบ่อยพอสมควรนะในคนไข้ที่เป็นภาวะกรวยไตอักเสบพบค่อนข้างบ่อยโดยเฉพาะในในภาวะเพศชายนะเกิดจากที่คุณอาจจะกินแคลเซียมมากเกินไปอาจจะคุณกินน้ำน้อยเกินไปอาจจะคุณกินอาหารที่มีลักษณะของ น้ำตาลที่มีในเครื่องดื่มมากเกินไปนะครับหรือคุณกินอาหารที่มีสารออกซาเลตในการดูดซึมของแคลเซียมอย่างเช่นถั่วหน่อไม้ช็อกโกแลตแบบนี้เป็นต้นอันนี้ก็เพิ่มโอกาสในทำให้เกิดเป็นภาวะเรื่องของนิ่วนะในไตได้เมื่อไหร่ที่คุณเกิดนิ่วในไตคุณลองนึกภาพดูว่าไตของคุณเนาะอยู่สองข้างใช่ไหม มันทำหน้าที่ มีเลือดออกมาแล้วก็ไปฟอกที่ไตแล้วก็ไหลลงมาตามทางของท่อไตแล้วมาที่กระเพาะปัสสาวะแล้วก็ฉี่ออกมา เมื่อไหร่ที่มันมีนิ่วไปอุด นะเมื่อไหร่ที่มันนิ่วไปอุดอ่ะแน่ๆพอเป็นนิ่วอุดปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับอ่ะสมมติว่าเอาแค่อักเสบก่อนนะการกรองมันก็จะลงไม่ได้เชื้อโรคจากข้างล่างมันก็วิ่งขึ้นข้างบนนะฮะเชื้อโรคจากข้างล่างมันก็จะค่อยๆวิ่ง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 ขึ้นข้างบนมันก็จะเกิดการติดเชื้อที่กรวยไต นึกภาพปะเอาคุณมีนิ่วนี่นึกภาพปะก็จะมีไข้หนาวสั่นเคาะแล้วเจ็บนะหรือถ้าคุณเป็นปวดเอวนะจากโรคไตที่เกิดจากนิ่วเลยอ้าวปวดเอวจากโรคไตที่เกิดจากนิ่วเลยอาการปวดร้าวจะไม่เหมือนลักษณะของกระดูกเส้นครับเดี๋ยวฟังนะ มันจะเป็นยังไงฮะอ่ะมันจะเป็นปวดตรงนี้ปวดเอวเนาะปวดเอวเนาะแล้วมันจะร้าวมาช่วงนี้ร้าวมาเขาเรียกว่าอะไรตรงนี้ขาหนีบไหมอ่าหว่างขาไอ้ตรงนี้เนาะนะจะมาร้าวมาช่วงนี้ นะมันอันเนี้ยเป็นลักษณะของการปวดเอวที่เกิดจากนิ่ว นะแล้วก็จะปวดมาบางคนอาจจะมีร้าวช่วงนี้บางคนอาจจะมีร้าวมาที่หน้าขา ซึ่งโดยส่วนใหญ่ปวดทับเส้นมันจะไม่ค่อยเกิดตรงนี้เพราะตำแหน่งที่เกิดทับเส้นมันจะเป็น แอล สาม แอล สี่ แอล ห้า นึกภาพปะแต่ตรงเนี้ยมันไม่ค่อยเกิดมันสูงเกินไป นึกภาพปะนึกภาพมันเป็นตำแหน่งที่อยู่ของไตพอดี ไปไหมมันก็เลยเกิดภาวะเรียกว่าภาษาอังกฤษว่า refer pain หรือการปวดและย้ายตำแหน่งได้ แล้วเวลาปวดที่เกิดจากนิ่วนะเวลาปวดนะผมบอกเลยนะว่าทรมานขั้นสุด มันจะไม่เหมือนกรวยไตนะมันจะปวดแบบปวดปวด แล้วก็เบาอย่างเงี้ยฮะ เนื้อมันจะปวดปวดแล้วก็แบบเบาอย่างเงี้ยถ้าคุณกินยาถึงกินอะไรก็มันก็จะเบาเนี่ยเพราะว่ามันเกิดจากที่ไอ้นิ่วเนี่ยมันไปอุดทางเดิน แล้วไตอ่ะมันบีบกองของเสียแล้วมันไล่ฉี่ออกไปไม่ได้ มันถูกนิ่วอุดอยู่และไอ้นิ่วที่มันอุดเนี่ยมันไป expand ตัวไตทำให้ไตมันเกิดกระบวนการอักเสบทำให้เกิดกระบวนการเจ็บได้ นึกภาพป่ะนึกภาพป่ะเพราะฉะนั้นนี่นะปวดเอวสงสัยเป็นโรคไตเนี่ยเป็นยังไงนี่วันนี้ก็เลยมาเช็คมาให้ทุกคนมา checklist กันพร้อมๆกัน โอเคไหมโอเคไหมใครชอบคลิปนี้พิมพ์ว่าดีมากๆไว้หน่อยใครชอบคลิปนี้พิมพ์ว่าดีมากๆมาให้หน่อยครับสรุปอีกครั้งครับอันที่หนึ่งครับคุณมีภาวะปวดเอวร่วมกับไข้หนาวสั่นเอามาใหม่อีกครั้งครับคือเวลาคุณปวดเอวแล้วผมสงสัยเป็นโรคไตในที่นี้หมอซันไม่ได้หมายถึงว่าไตเสื่อมนะไม่ได้หมายถึงว่าไตวายนะนะเพราะพวกนั้นจะเป็นลักษณะของการบวมขาบวมแขนบวมตัวบวมหน้าบวมนะปัสสาวะออกน้อยนะแต่อันนี้ผมพูดลักษณะของกรวยไตอักเสบนะกรวยไตอักเสบคืออะไรครับคุณจะมีการปวดเอวร่วมกับมีไข้หนาวสั่นนะก็จะเกิดการติดเชื้อที่ของกรวยไตทำให้คุณมีการอักเสบเกิดขึ้นเข้ากระแสเลือดมันก็เลยมีไข้หนาวสั่น นะอันที่สองคือคุณเคาะแล้วก็จะเจ็บสะดุ้งเลยนะอันนี้คือลักษณะของการที่แบบเป็นลักษณะกรวยไตอักเสบอันที่สามครับคุณจะมีแบบปัสสาวะแสบขัดปัสสาวะบ่อยปัสสาวะมีก้อนๆเลยปนนี่ความว่าเนี่ยและสิ่งที่ผมเพิ่มเติมอะไรคือลักษณะการปวดเอวที่สงสัยว่าเป็นนิ่วจากในไตคืออะไรคือคุณจะปวดแล้วก็จะอาจจะมีร้าวมาที่หน้าขาอาจจะมีร้าวมาตรงช่วงหว่างขาก็ได้แล้วเวลาปวดมันจะปวดพีค แล้วก็ลงปวดพีคแล้วก็ลงนี่ก็ว่านะแต่ว่าวันนี้มันพีคแล้วมันยาวมันก็เหมือนกันค้างอยู่แล้วกว่าจะลงเมื่อกระบวนการอักเสบเพราะอะไรเพราะจะเกิดจากที่นิ่วมันไปอุด นึกภาพป่ะนึกภาพป่ะเพราะฉะนั้นครับอันนี้นะวันนี้ก็เลยมาแบ่งปันกับเคล็ดลับที่คุณสังเกตได้ว่าปวดหลังยังไงสงสัยว่าเป็นโรคไตครับเช่นเคยครับใครคิดว่าคลิปนี้พิมพ์ว่าดีมากๆพิมพ์ว่าดีมากๆหน่อยแล้วก็ฝากกดแชร์แบ่งปันให้กับคนอื่นด้วยแล้วกันเนาะและเช่นเคยครับเพื่อเป็นการพลาดคลิปดีๆครับกับไทยของ YouTube คุณสามารถกด subscribe ที่หมอซันหมอฝังเข็มสำหรับใครที่ของ Facebook คุณสามารถกดติดตามที่ดรซันหรือหมอซันครับและเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปอื่นๆคลิปต่อไปกับสุขภาพดีๆไม่อยากผ่ามาหาหมอซันครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการติดตาม สวัสดีครับบ๊ายบาย